วัยรุ่นครับ น้องๆ First Jobber ที่เพิ่งเริ่มทำงาน หรือใครที่อยากได้รถคันแรก โจทย์คือ ต้องสวย ต้องแรง ขนของได้เยอะ และที่สำคัญต้องผ่อนไหว คำตอบของทุกคนจอดอยู่ตรงนี้แล้วครับ Honda City Hatchback หนึ่งจุดศูนย์ Turbo S Plus ปี สองพันยี่สิบห้า รถ ห้า ประตูที่ทรงสวยที่สุดในตลาดตอนนี้ ทำไมคันนี้ถึงเหมาะกับเรา ความแรง เครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบ เหยียบปุ๊บ มาปั๊บ ขับสนุกมาก แซงทันใจวัยรุ่น ไม่ใช่อืดๆ เหมือนรถสมัยก่อน ความอเนกประสงค์ รุ่นแฮชแบ็กพับเบาะได้เรียบกริบ ขนของย้ายหอ ขนอุปกรณ์แคมปิ้ง หรือจะไปช้อปปิ้งไอเกียก็ใส่ได้หมด ความใหม่ คันนี้รถปี สองพันยี่สิบห้า ใช้มาแค่ หก เดือน ไมล์ สามพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตร สภาพคือน้องๆ ป้ายแดง ภายในสวยกริบ ปุ่ม Push Start พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันใช้งานสะดวก และทีเด็ดคือความง่ายในการเป็นเจ้าของครับ ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ฟรีดาวน์ผ่อนยาวๆ แปดสิบสี่ งวด ตกเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อยสิบเจ็ด บาท หารออกมาวันละ สองร้อยห้าสิบ บาท คิดดูดีๆ นะครับ ค่าแท็กซี่ ค่ารถไฟฟ้า ค่ากาแฟแก้วแพงๆ รวมกันยังเยอะกว่านี้เลย เอาเงินตรงนั้นมาผ่อนรถปี สองพันยี่สิบห้า ขับแอร์เย็นๆ เท่ๆ ดีกว่าไหมครับ รถมือเดียวออกห้าง ประวัติดี เอกสารครบพร้อมโอน ไม่เคยติดแก๊ส วารันตีศูนย์ยังเหลือถึงปี สองพันยี่สิบแปด ขับไปเรียน ขับไปทำงาน ไม่ต้องกลัวรถเสียกลางทาง น้องๆ คนไหนอยากมีรถขับ อยากมีอิสระในการเดินทาง แอดไลน์มาคุยกันครับ พี่ช่วยดันทุกเคส อยากให้น้องๆ ได้รถสวยๆ ไปขับครับ